เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Hero of Newerth บ้างนะครับสำหรับนี้เราจะมาลุ้นอวตารหายากกันนะครับ กับแพ็กเกจพิเศษนะครับ ไม่ได้มาเปิดลุ้นอะไรในฮอนนานมากแล้วนะครับสำหรับนี้ผมจะมาเปิดเจ้าอันนี้นะครับ Kongor's Stash นะ ได้ ไอ ดี และคนละห้ากล่องนะครับ พูดง่ายๆนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกล่องที่ดูคุ้มที่สุดสำหรับเทศกาลในช่วงปีใหม่นี้ก็ว่าได้แล้วนะครับ โอเค จัดกันไปครับ คนละห้าครั้ง ลุ้นอะไรบ้างนะครับ ลุ้นอวตารหายากนะครับ หนึ่งตัวจาก Limited Edition EA ก็คือ Early Access plinko Exclusive ครับ Gold Edition แล้วก็ Edition and Ultimate นะครับ โอ้โห ถ้าได้ Gold Edition Edition แล้วก็ Ultimate นี่คือแบบคุ้มสุดๆนะครับห้ากล่องครับ กล่องแรกจัดไปเลยครับ Lucky
You're lucky to get this while it's still on sale.
Bundle ครับ
Enjoy.
เอฟเฟกต์อย่านานสิ อ๋อ ต้องกดก่อน ฟิน เฮ้ย อันนี้คือสุดหายากกว่าเนี่ย ป๊อกฟิน ให้ตายเออ มันใช่ไหมเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ กล่องที่สองกันเลยดีกว่า โอ้โห ไม่คุ้มแล้ว สี่ร้อย อันเมื่อกี้นะครับ
You're lucky to get this while it's still on sale.
อ่ะ กล่องเปลี่ยนไปครับ
Enjoy.
เอ้ย ต้องอย่างนี้ Parasite Ascension เนี่ยครับ น่าจะมาช่วงของโคเด็กนะ เออ สวยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ เมื่อกี้ฟินอะไรก็ไม่รู้นะ กล่องที่สามครับ Lucky Bundle
Never pass up a good deal.
อ่ะกล่องถือว่าใช้ได้ ครับ
I always say.
โค้ชเขานะครับ โอ้ ตัวนี้ไม่ได้เล่นเลยนะ ก็น่าจะมาช่วงบอลโลกนะครับ ไม่ใช่บอลโลก บอลยูโรนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าได้อวตารในตัวที่ยังไม่มีอวตารใช้ได้ครับ คุ้มเกินกว่า สี่ร้อย โกลแน่นอน โอ้ แต่ฟินนี่แบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ Kongor's Stash กล่อง ที่ สี่ ครับ
Good deal.
Lucky Bundle
That's what I always
อาจารย์มาจังเลยนะครับ โคเด็กเฟส โอ้โห สวยจริงตัวนี้ โอ้โห คือถ้าเปิดได้สิบกล่องผมก็จะเปิดนะกล่องนี้นะครับ เฟสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่มีอวตารเหมือนกันนะครับ ไป กล่องสุดท้ายนะครับ ขอหน่อยนะ Gold Edition Edition แล้วก็ Ultimate ครับ มาหน่อย จะได้ดูคุ้มเวอร์ๆไปเลยนะครับ
You're lucky to get this while it's still on sale.
เอ อ ไปครับ
Enjoy.
<laughs> ปองเดดวูดโอ้ย จบเลยครับงานนี้ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในอวตารที่เราได้กันนะครับ เข้ามาดูกันในนี้แล้วกันนะครับ จะได้ เห็นกันง่ายๆนะครับ แล้วก็เห็นกันเท่ๆด้วยว่า ตัวนี้ผมมีอวตารอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ฟินก็ ฟินผมมีตัวเป็นแบบ มีเยอะอะ มีเยอะไปหมดแต่ยังไงก็ต้องใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ลูเลียนวอลล็อกฟิน เป็น ultimate ของฟิน เบรดวูดนะครับ แต่ที่เราได้มา มันแบบ คือป๊อกเนี่ยมันก็คล้ายๆแบบตัว original นะครับ แต่ไม่รู้มันดูดีกว่ายังไง มันดูไม่ดีกว่าเดิม ไม่มีทางดูดีกว่าเดิมได้นะครับ โอเค ตัวนี้คงไม่เปลี่ยนไปดูตัวที่สองที่เราได้ครับ พาราไซต์ อ่า พาราไซต์ผมมีแบบ ตัวแบลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีได้ไงวะเนี่ย <laughs> ตัวน่าเกลียด โอเค ปกติตัวนี้แบลๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เล่นอีกเช่นกันนะครับ แล้วได้ตัวนี้มาโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับ Ascension Parasite ครับ จัดไป yes โอ้ยังน่ากลัวเลยนะครับ ไปดูตัวต่อไปครับ โค้ชเขา โอเค นี่นะครับ ยังไม่มีฮีโร่ด้วยนะ นี่นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะ เพราะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ถามว่าตัวไหนสวยสุด ผมว่าตัวนี้ยังสวยกว่านะ นี่ก็ไม่รู้ราคามันเท่าไหร่นะครับ คือร่างคนมันไม่ค่อยเข้ากับมันใช่ไหม King House เนี่ย โอเคครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ต่อไปเป็นเฟดครับ เฟด อ่ะ นี่นะครับ เฟด ไม่มีอวตารเลยสักตัวครับ ได้ Ascension Fade มา แลมเลยนะครับ แต่เฟดก็เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่มีอวตารสวยๆเยอะนะ นี่นะครับ ก็สวยนะครับ คือถ้าไม่ใช่ original มันก็สวยทั้งนั้นแหละนะ แต่รู้สึก Ascension เนี่ยจะรู้สึกไม่เหมือนอวตารเฟดตัวอื่นเลยนะครับ ที่มันจะคล้ายๆกันไปหมด แต่ว่าอันนี้แบบ แตกต่างอะนะ สิ้นเชิงครับ โอ้ ชอบสุดแล้วอันเนี้ยที่ได้มาในครั้งนี้นะครับ ต่อไป <laughs> Deadwood ไม้ตายของเรานะครับ ซึ่งผมมีอวตารเยอะมากเหมือนกันนะครับ มีทั้ง Throwback นะ Jollywood โอ้เยอะมาก Flaming Deadwood Grapewood Dead Yard โอ้ ข้าวโพดนะครับ Corn Stalker นะ อันนี้ก็สวยที่สุดละ ในอวตาร Deadwood นะสำหรับความคิดผมนะครับ Ice Deadwood แล้วก็ <laughs> พึ่งพึ่งได้ครับ Pork Deadwood โอ้ย นี่คือ limited อะไรของมันเนี่ย สรุปมีเกือบทุกตัวยกเว้นตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวพิเศษต่างๆที่มันไม่ได้ขึ้นโชว์เนี่ย ก็ไม่มีนะครับ แต่ภาพรวมแล้วมีเยอะเหลือเกินนะสำหรับ Deadwood นะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามลุ้นเชียร์กันจนจบแล้วกันสำหรับนี้ จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ ยังเปิดกันอยู่นะครับ หรือใครที่ยังไม่ได้เปิดก็เห็นแล้วนะว่ามันมีป๊อกอวตารด้วยก็ระวังระวังกันด้วยนะครับ ถ้าใครจะเปิดนะ แต่เชื่อว่ากล่องนี้ดูดีที่สุดในร้านค้าแล้วนะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ